กันเนาะอยู่กันมาเกิน1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์เนาะ ก็ความเข้มข้นของพลังงานนะคะ เมื่อกี้มาสเตอร์ก็ติวเนาะว่า ให้ว่างนะณตอน15นาทีที่เราทำกัน แต่ ถ้าเราจะรอมาว่างตอนนี้เลยเนี่ย ต้องฝึกนะทั้งวันเราต้องฝึกด้วยนะเพื่อจะได้มีกุศล เวลาที่เรามารวมกันตรงนี้นะคะก็จะทำให้เราว่างมากขึ้นนะเพราะงั้นแล้ว สมาชิกท่านใดนะคะที่ว่าเวลามาทำ ยังไม่ค่อยว่างระหว่างวันต้องฝึกด้วยนะคะ สติ MSR ว่างนะแล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานในแต่ละอย่างแล้วก็โน้มกุศลนะโน้มกุศลก็หมายความว่าถ้าเราใช้ชีวิตนะด้วยความว่างๆนะด้วยความที่ ไม่มีโลภโกรธหลงนะทำทุกอย่างด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อมนะทำงานนั้นๆงานนั้นนะสิ่งนั้นๆนะก็จะเกิดขึ้นมาเป็นกุศลนะเพราะว่าปราศจากเนาะ ความปรุงแต่งในเชิงลบเนาะบางทีถ้าเราทำงานอยู่แต่จิตเรามันฟุ้งเรื่องอื่นอันเนี้ยงานมันก็อาจจะไม่เป็นกุศลได้นะ เพราะงั้นการที่เราใช้ชีวิตนะปกติของเราเนี่ยสามารถสร้างกุศลได้นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะแนวทางของท่านมาสเตอร์นะคะที่จะนำพาให้ทุกคนนะได้มีกุศลนะคะได้ตลอดเวลา พอเรามาเข้าขบวนการนะคะและเราจะมาดูแลตนเองนะคะก็จะทำให้นะโรคภัยไข้เจ็บนะของ สมาชิกนะทุกคนทุกท่านนะคะได้จางคลายหายนะได้แบบฉับพลันนะคะ สุดท้ายนะคะทุกคนก็หาย สุดท้ายยังไงยังไงมันก็หายสุดท้ายยังไงยังไงร่างกายนี้ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ ให้รู้สึกนะรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ ตอนนี้จะมีใครอยากจะแชร์ไหมคะเชิญเลยนะเชิญเลยเชิญเลยวันนี้สภาวะดีงามนะคะ
นบน้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์นบน้อมกราบบารมีแม่ครูเชอศรีจากราชบุรีค่ะแม่
จ้าเชิญค่ะคุณศรีเชิญค่ะ
ก่อนรับพลังมันจะมึนๆหัวนะคะไม่ถึงกับปวด
ค่ะ
แต่เอามือคำหัวตัวเองทำไมมึนอย่างนี้แต่เหมือนว่าเวลาคำสัมผัสไปว่าเหมือนไม่ใช่หัวตัวเองแต่เหมือนมันโตขึ้นยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ ว่างๆว่างๆนะ
พอพลัง การมึนก็ดีขึ้นแต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังทำงานตามวิ่งตามเส้นแต่ละเส้นในสมองเราอะค่ะ
อ่าฮะ
จี๊ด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 นะคะเหมือนพลังงานกำลังทำงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ดีงามค่ะ
แล้วค่ะ
ค่ะดีงามค่ะดีงามค่ะ ใช่วันนี้พลังงานแรงพลังงานแรง ว่างๆไว้เพื่อให้พลังงานได้ทำงานเต็มที่นะคะเขาจะมีความเข้มข้นนะจนถึง8 โมงเช้าค่ะ ว่างว่างว่างนะว่างอย่างเดียวเลย เพื่อให้พลังงานทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ ใครที่มาแรกๆจะจำได้เนาะ ท่านมาสเตอร์บอกว่า อะไรนะก็คือว่าเขาไม่รู้ว่านี่คือสมอง เขาไม่รู้ว่านี่คือตับไตหัวใจม้ามปอดเขาไม่รู้ว่าเรานี่คือใคร นะเขาไม่มีชื่อเขารู้แค่ว่าพลังงานอะไรที่มันไม่สมดุลสมบูรณ์เขาจะนำกลับไปปฏิรูปปรับปรุงให้สมดุลแล้วกลับมาส่งเรา เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องตามนะไม่ต้องตามไปดูว่าเขาทำอะไรไม่ต้องตามไปจ้องนะฮะไม่ต้องตามดูตามจ้องนะว่างนะว่างอย่างเดียวเห็นแล้วว่างเห็นแล้วว่างนะคะ รู้สึกแล้วว่างรู้สึกแล้วว่างนะ โอเคค่ะดีงามค่ะคุณศรีดีงามค่ะ
ค่ะแม่คะ
จ้าเชิญค่ะ
ค่ะ คุณนัทจากโคราชนะคะอยากจะให้น้องใหม่นะคะที่อุบลนะคะที่เป็นมะเร็งนะคะให้กำลังใจคุณวิรัตนะคะคุณวิรัตก็เป็นมะเร็งเหมือนกันนะคะคุณวิรัตเป็นมะเร็งสองอย่างเลยตอนนี้นะคะ ให้น้องไหม พูดคุยสักนิดได้ไหมคะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
อ่า ค่ะคุณไหมลูกทีมของคุณนกนะสาธุบุญด้วยกันอ่ะ น้องกุศลใหญ่อยู่ไหมหลับแล้วยัง ตอนนี้3 ทุ่มนะยังอยู่ไหมล่ะ นอนแล้วยังคุณไหมยังอยู่ไหมเชิญค่ะ แชร์ประสบการณ์หน่อยไหมเป็นกำลังใจคุณไหมนี่
หลับหรือยัง <laughs> ถ้ารับพลังจะพลังเขาจะให้เราพักใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่
น้องไหมอยู่ไหมคะน้องไหมแชร์นิดนึงค่ะ
แชร์ประสบการณ์ได้ค่ะ ของคุณไหมนี่มะเร็งปอดระยะที่4เนาะแล้วของใครนะล่าสุดของคุณครูนัทนี่คืออะไรนะมะเร็งอะไรนะขออีกทีได้ไหม
ค่ะคุณวิรัตค่ะอยู่จังหวัด
มะเร็งอะไรมะเร็งอะไร
ระยองค่ะ
มะเร็งอะไรนะ
มะเร็งลำไส้กับมะเร็งตับสองอย่างเลยค่ะแม่
ตับกับลำไส้นะ
คุณวิรัตพูดคุยกับแม่หน่อยค่ะเพราะว่า ถ้าคุยกับแม่แล้วจะได้รับพลังเยอะเลยค่ะคุณวิรัตเชิญค่ะ
เอาหน่อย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 ไม่ต้องเขิน
ครับสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะคุณวิรัตนะฮะ
ก็ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่ครับมาแอดมิดที่โรงพยาบาลครับ
เข้าใจ
คือเขามาจี้ที่ตับก่อนเจอไปสองก้อนก้อนที่สามมาจี้เมื่อวันที่2ครับ
อ่ะ โอเค
แล้ววันนี้ก็มาเขาจะมาอุดเส้นเลือดนะครับไม่ให้ไปเลี้ยงที่มันเป็นนะครับ
อ่า โอเค
เพื่อที่ให้มันฝ่อ
อ่า
ครับ
อันนี้คือทางโลกเนาะอันนี้คือทางโลกที่เรากำลังเผชิญอยู่เนาะ
ครับ
คราวนี้ในทางพลังงานแล้วก็ทางความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะตอนนี้คุณวิรัตนะคะทำสมาธิแป๊บเดียวแล้วก็
ครับ
MSR 3 ครั้งด้วยสภาวะแห่งสมาธินะคะแล้วก็ใส่รหัส3ตัวหลังมาเลยค่ะ
นั่งสมาบอก MSR เลยใช่ไหมครับแม่
ใช่พูดเลยพูดเลยตอนนี้อยู่โรงพยาบาลไม่ต้องทำท่าเอาเลย ทำสมาธิแป๊บเดียวกำหนดสมาธิ
MSR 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 0001 0011 1111 1111ครับ
ค่ะ รู้สึกเลย ตอนนี้รู้สึกนะ ย้อนวัยเป็นหนุ่มแล้วนะ รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงแล้วนะ ให้รู้สึกเข้าไปเลยจ้ะ
ครับ
ตอนนี้ทางการแพทย์ในโลกปัจจุบันเราเขาจะรักษาอะไรก็คือเขาเป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำกันอยู่แล้วเนาะ ของคุณวิรัตก็ทำไปหาหมอกินยาอะไรปกติเลยนะคะ แต่ความรู้สึกให้รู้สึกว่าเราแข็งแรงแล้ว เราย้อนวัยแล้ว แล้วก็ว่างๆนะคะ ว่างๆว่างๆระหว่างวันของเรานะคะ คุณวิรัตจะไปหาหมอจะอะไรจะกินยาอะไรก็ปกติเลยทำอะไรให้ปกติ กินก็ปกตินะ ก็ไม่ต้องไปคิดว่ากินแล้วจะหายไหมหาหมอแล้วจะหายไหมหรืออะไรไม่ต้องไปปรุงต่อนะคะ ทุกอย่างทำเป็นปกตินะคะ
ครับ
จ้ะหายแล้วเป็นหนุ่มแล้วแข็งแรงแล้วค่ะ จ้ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้าสาธุสาธุค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับโยมนัท
อ่า
อาจารย์เป็นกำลังใจให้ครับ
อ่า
ครับนมัสการครับพระอาจารย์
ค่ะทุกท่านในครอบครัว MSR เป็นกำลังใจให้คุณวิรัตทุกท่านค่ะค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้คุณวิรัตค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณทุกท่านครับ
หายแล้วหายแล้วค่ะ
ค่ะฉลองดิ
หายหาย
ทุกคนไม่ใช่ทุกคนต้องฉลองสิหายแล้ว
หายแล้วหายแล้วหาย
หายแล้วใช่
รักหายแล้ว
แล้ว
ฉลองฉลองใช่ฉลองฉลอง
เจ้าค่ะ หายแล้วเจ้าค่ะ
ค่ะ
ครับ
วิรัตหายแล้วคุณวิรัตหายแล้ว
สาธุอนุโมทามิครับ
จ้าจ้าจ้า นี่ก็
หายแล้วเจ้าค่ะหายแล้วเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ใช่
โอ้คุณไก่ค่ะเสมอ
อ่า
หายแล้วนะครับหายแล้วนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ใช
ครับ
น้อง่ทอมมี่ค่ะน้องทอมมี่ค่ะโอ้สุดยอดค่ะค่ะ
ฉลองฉลอง อ่าฮะ